มึงไม่มีให้มึงก็นั่นแหละ
ควรแล้วมันช็อตแปลกปะล่ะแล้วมันแปลกปะล่ะช็อตมันแปลกปะล่ะ
แล้วเขามาบอก
ไม่แปลกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงจริงๆอ่ะ
โอ้ก็ NVIDIA ค้างอะตาทำไงไม่เป็นเพราะ NVIDIA ปะล่ะ
อันนั้นมันเป็นปัญหาที่ตัวคุณถูกไหม
ควยเออเรื่องแม่งอะไรเฮียควยเรียก
รับผมเลขบัญชีครับส่งเลขบัญชีครับ
กระจอก
ส่งมาให้พอส่งมาให้พอ
ครับผม
ดีเทียนี่ก็ไม่
ไอ้ควายน้องก็เง
Getting money I can fuck with no bitch Smoke all แกที่กูได้มาจาก Rick พวกกูดูดบัตรที่มึงเห็นไม่ใช่ brick Pull up to party พวกกู turn it leading Straight to the top แล้วกู came with my homie Fuck all the fame I just came for the money Fuck all the haters do it for family Fuck what we done but they don't know me มึงคนละสิ่งทั้งที่มึง don't know me At about มึงรู้ดีมัน lonely อยู่ในแก้วโฟมันมีแต่ 40 Straight to the goal บางทีมัน lonely Too many fake too many phony ฟังมาสักวันมี bust down lonely
40
Bust down AP lonely Speak to exit we manifest และกูจะสอนมึง getting check ถ้ามึงจะรวยมึงต้องเป็น the best กูไม่เห็นมึงพวกกูเห็นแต่เพชร And bad bitch you wanna give me head ทำเธอเวทน้ำไหลมันก็เล็กมึงมีเท่าไรพวกกูพร้อมที่จะ take เงินกูเยอะมึงก็ space X แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวทปัญหามันเล็กเล็กสิเป็นเดลินทำกู reset ทำให้กู refresh Getting money กูจะมีเพชร Fuck พวก fake hate เงินกูเยอะมึงก็ space X That's why มึง hate hate แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวทปัญหามันเล็กเล็กสิเป็นเดลินทำกู reset ทำให้กู refresh Getting money กูจะมีเพชร
Getting money กูจะมี 10 ล้านในบัญชี ใช้จ่ายได้ทันที ทุกอย่างกำลังดี ดีไซเนอร์ไปยันตี Let's get it hold on hold on wait เก็บตังค์ออกต่างประเทศลอยสูงเหมือนกับเมฆก่อนกูจะตายพ่อกับแม่กูต้อง get all the best เขากูมีเพชร yeah ซุยซุยที่มึงพูดมันเท็จเก็บตังค์มาอยู่ที่เลสเตอร์ กูเลยไม่ฟังกับพวก fake เสียไปกี่ใจกับคนที่ไม่จริงแม่กูเลยสอนว่าอย่า hate พวกกูจะรวย money maker sip some bottle water ให้นี่เอามาเท
That's why มึง hate hate แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวทปัญหามันเล็กเล็กสิเป็นเดลินทำกู reset ทำให้กู refresh Getting money กูจะมีเพชร Fuck พวก fake hate เงินกูเยอะมึงก็ space X That's why มึง hate hate แต่เป็นเหตุผลที่ชีวิตเวทปัญหามันเล็กเล็กสิเป็นเดลินทำกู reset ทำให้กู refresh Getting money กูจะมีเพชร
ยัดแค่พวกกูมาจากศูนย์อะบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดกูศูนย์อะกำลังไต่ขึ้นไปในที่สูงอะ I'm on the pills and shrooms อะกูยังคงชิลอยู่กับ goons เราอยู่บนเมฆเหมือนโกคู
จะตายละสองหมัดหมัดเดียว